สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตุ๊ตู่และลาวาไรตี้สิมารายงานอัปเดต ขายแล้วค่ะ ขายแล้วค่ะ ระเบียบวาทะศิลป์เปิดวง 7 ตุลาคม 2566 มื้อนี้มื้อแรกค่ะในการขายตั๋ว รีบๆ ค่ะ จองบัตร 99 บาทเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนการซื้อบัตรง่ายนิดเดียวค่ะ โอนเงินเข้าเลขที่บัญชีที่ปรากฏด้านหน้าค่ะ ชื่อบัญชี หจก. บีบี ดอรี่แชร์ 2022 เสร็จแล้วก็โอนเข้ากลุ่ม เพื่อยืนยัน นั่นก็คือเพจ RB Online Live เมื่อเข้ากลุ่มแล้วรอเลยค่ะ รอหน้าจอบ้านไผบ้านมัน เซิ้งหน้าฮ้านนำกันค่ะ
อัญเชิญเทวา 16 ชั้นฟ้า ทั่วหล้าชั้นพรหม ยอกลอน 10 นิ้วประนม ขึ้นเหนือเศียรเวียนน้อมบูชา แม่ธรณี พ่อปู่ฤาษีอัญเชิญท่านมา ประทานพรท่านที่เมตตา อุ้มชูเรามากว่า 60 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ ชื่อนี้ที่พ่อสร้างไว้ สานต่อก็เป็นวงใหญ่ ให้ลูกหญิงชายรับใช้แฟนแฟน เหนือกลางอีสานใต้ ได้เดินสายรับใช้ทั่วแดน ไม่มีสิ่งไหนตอบแทน นอกจากเสียงแคน เสียงลำโฮแซว
เกิดบ่เจียมนึก อยากรอมันทา ปราบางอย่างนามันเกยกันเริกเหมือน จับตุ้มกีตาร์ อ้อยจื้อตามเกือน อ้อยเมียนกำนึกกึดแจะรัวสี วัยรุ่นปลอดใส สมัยสอบไง เมียนมอเตอร์ไซค์จิรัวแต่คะเนีย เวียเมียนตองจู เวียเมียนตองเจีย ปรับตัวเรินคะเนียดอนเวเลียน้องทา สมัยก่อนทางโย บัดเกยจีทา เวียโตเพอสราตามสลาทางเพลา ยอดโตรนปันนา
หมอลำเมืองอีสานดังก้องไกล ย้อนยุคมาสู่หมอลำช่วงยุคพัฒนา กับระเบียบวาทะศิลป์เป็นผู้ถ่ายทอดครับ
เป็นใดคะพี่น้อง เห็นทีมแดนเซอร์แล้วรู้สึกอยากไปเต้นหน้าฮ้านเลยบ่ค่ะ เพราะฉะนั้นมาเบิ่งสถานที่ค่ะ ลานมูลมังเฮา ตอนนี้เทปูนตั้งแต่หลังเวทีจรดฮั้ว เพราะฉะนั้นบ่ต้องกลัวขี้ตมค่ะ เพราะเดินเข้าไปแฮ่งกลิ่นแฮ่งกลิ่นค่ะ พร้อมปูสาดหน้าฮ้านค่ะพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดูว่าระเบียบวาทะศิลป์ลงทุนเพื่อพี่น้องขนาดใด ย้านแต่พี่น้องนั่งบ่สำบายนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อตั๋วเลยค่ะ อย่ารอช้าค่ะ สถานที่พร้อมแล้วค่ะ
หวังว่ามื้อเปิดวงฝนคงสิบ่ตกเนาะค่ะ อัปเดตนะคะ มาอัปเดตสถานที่เปิดวงระเบียบวาทะศิลป์
แล้วเฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนการเตรียมชุดว่าไปถึงใดแล้ว ฟังพ่อเอ๊ะ ฟังพ่อเอ๊ะค่ะ
มันกะใกล้เวลาแล้วเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิปิดไปหยัง เพราะว่าชุดกะแต่ละวง แต่ละวงกะคือสวยทุกวง ตั้งแต่เปิดวงมานะครับ ตั้งแต่เปิดวงมา บ่ว่าจะเป็นบอย บ่ว่าจะเป็นสาวน้อย บ่ว่าจะเป็นประถมที่พ่อไปเบิ่งมา ทุกคนสวยเลิศหรูอลังการ วันนี้ของเฮากะสิพามาเบิ่งว่าของเฮา บางคนที่ เพราะว่าบางคนหนักใจ บางคนว่า โอ้ย ระเบียบสิมีหยังบ่น้อ เฮ็ดอีหยังแล้วนำหมู่ไปน้อ ทันนำหมู่บ่น้อ ฉากแล้วบ่น้อ ฉากตอนนี้ก็คือแล้วๆ นะครับ ฉากแล้วๆ ครับ ฉากแล้วๆ รอแต่ประกอบแค่นั้น ก็หลุดไปแล้วล่ะครับ หลุดแต่ว่าเฮาก็มีแก้ไขเพิ่มเติมอยู่ครับ ก็หลุดไปแล้ว แต่บางคนก็สิว่า เอ้า คือเฮ็ดฉากแนวเก่า แนวเก่าๆ เดิมๆ อันนี้ก็คือขอทำความเข้าใจกับพี่กับน้องก่อนนะครับว่าทำไมฉากมันมาในแนวเดิม เพราะว่าคือเฮาสิยื่นไปทางผู้หลักผู้ใหญ่งานระดับโลกนะครับ ยื่นไปว่าแล้วแบบนี้กับแบบนี้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่งานระดับโลกต้องการแบบไหน คือเพิ่นต้องการว่าผมเอาหมอลำมา ผมก็ต้องการสไตล์ที่เป็นหมอลำ ว่าสไตล์อื่นเขาเจ้ามีเบิดแล้วอยู่ในงานครับ สไตล์อื่นเขาเจ้ามีเบิดแล้ว ผมต้องการอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมอีสานคือหมอลำ ผมต้องการตรงนั้นขึ้นมาอยู่บนบิ๊กเมาน์เทนครับ เฮาก็เลยยังคอนเซปต์แบบที่พี่น้องเห็นอยู่ แต่หลังจากงานบิ๊กไปแล้วก็สิพยายามเฮ็ดให้มันได้แบบที่พี่น้องอยากได้ คือไม่มีสัตว์ ไม่มีลายประมาณนั้นนะครับผม แต่ตอนนี้เรื่องฉากชี้แจงตอนนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้เฮาก็มาเบิ่งชุด ชุดตัวนี้ก็คือเรียบร้อยไปครับ อันนี้บ่เป็นพ่อใส่เด้ อันนี้ก็คือชุดของแดนหญิงนะครับ อันนี้เพลงนี้ก็เดี๋ยวพี่น้องก็คอยติดตามครับ อันนี้ก็คือยังบ่ใส่ แต่ว่ากับขึ้นไฟขึ้นหยังแล้วก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่ครับ ก็มีหลายสไตล์แบบนะครับ หลายสไตล์รูปแบบนะครับ ตามมานี่ก็มีของผู้หญิงของผู้ชายก็ลูก
ของผู้หญิงครับ
นี่ของผู้หญิงครับ อันนี้ก็จะมีองค์ประกอบอยู่ แต่ที่อยากมาอวดพี่น้องตอนนี้ก็คือขนนะครับ ขนของเฮามาฮอดแล้วนะครับ ขนของเฮามาฮอดแล้วนะครับ นี่ครับ สั่งไป ขนยาวครับ อันนี้ยาวฟูฟองดี อันนี้เพราะว่าคัดจากโรงงานโดยตรงนะครับ คัดจากโรงงานโดยตรง ครับ อันนี้เขามาจากสีลูก
มาทั้งเบิด
สี่ห้า
หกสีครับ
ฟ้า
หกสี
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ คือ แต่บัดนี้ก็ความสิงามบ่งาม หรูบ่หรูอยู่กับผู้ดีไซน์ ผู้เฮ็ดโครงเฮ็ดกระบะเด้อบัดนี้พี่น้อง คันผู้เฮ็ดโครงเฮ็ดกระบะบ่งาม พี่น้องจั่งไปด่าเอาโลดเด้อบัดนี้ เพราะว่าขนพ่อก็ซื้อมาให้แล้ว ขนพ่อก็ซื้อมาให้แล้ว แต่ว่าสีย้อมมาจากโรงงานสีสดใสดีครับ สอง สาม สี่
มีสีน้ำเงิน
ห้า เหลือน้ำเงิน หก
น้ำเงินกับแดง เจ็ดสี
หก อ๋อ นับตอนบ่ลูก
ครับผม น้ำเงินอยู่ตรงนี้เหรอครับ
น้ำเงิน น้ำเงิน เอาฟ้า เอาฟ้าไป
ฟ้าอีก
แต่ว่าเดี๋ยวก็สิสั่งให้ แต่ว่าพ่อสั่งช่วงมันน้ำท่วมของเลยแพง ของเลยแพง เดี๋ยวต้องไปสั่งใหม่ช่วงของลง ช่วงของราคาลง เอาตอนนี้ก่อน เดี๋ยวจะนี่
ขาวแล้วก็จะมี
อันนี้ก็จะเป็นไก่โต่ง อันนี้รถหลังมันบ่
ครับ
เป็นไก่โต่ง นี่เขาเจ้าขายเป็นก้านว่าซั่น แต่จริงๆแล้วมันต้องขายเป็นกิโล ขายเป็นกิโลต้องมีเลย นี่ขนลายครับ ขนลาย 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 ทั้งเบิดนี่ก็ของแพงครับ จริงๆแล้วคันแม่นซื้อช่วงของบ่แพงนี่ก็สิบ่เท่าไหร่ แต่ว่ามาซื้อถืกช่วงของแพงครับ ถืกช่วงของแพงก็เลยหลาย ก็เลยเบิดหลายแน่ ขนสำหรับขนปีนี้นะครับผม ครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะทำความสวยงามออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ ลงทุนแต่ละปีบ่แม่นน้อยนี่ครับ เฉพาะขนนี่ก็เบิดไปล้านกว่า ไม่รวมชุดนะครับ บ่รวมชุด แล้วก็บ่รวมเครื่องตกแต่ง เครื่องตกแต่งครับ พวกนี้ พวกเพชร พวกเม็ดเนี่ยครับ มันสิแพงนำตัวนี้ ครับ แพงนำตัวนี้ ครับ แพงนำตัวนี้ แพงนำพวกนี้ นี่ครับ มันสิแพงนำพวกเครื่องตกแต่งนี่ครับ ว่าพูดถึงผ้ามันก็บ่เท่าไหร่ครับ ผ้าก็บ่เท่าไหร่ แต่มันจะมาแพงพวกที่ตกแต่งนะครับผม ฉะนั้นเป็นชุดครับ ก็อยากให้พี่น้องมั่นใจว่า เฮาลงทุนจริง <laughs> เฮาลงทุนจริงแล้วก็บ่ได้จกตานะครับก็สิดีไซน์ออกมาให้มันถืกใจพี่เจียเจ้าน้อง ออกไปแล้ว พี่น้องบ่มักหรือพี่น้องแบบว่า ชุดนี้บ่ผ่าน ชุดนี้บ่เข้าโอเคเฮาก็สิแก้ก็สิปรับ เพื่อให้มันเข้าเพื่อให้มันลงโต แล้วให้ถืกใจพี่น้องหลายที่สุดนะครับจึงในก็ขอฝากไว้กำลังใจ ทีม costume ของเฮาฝากกำลังใจผู้บริหาร ฝากให้กำลังใจศิลปินทุกๆคนนำในเด้อครับ เด้อฝาก ระเบียบวาทะศิลป์ปี 60 นะครับ รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับ บ่ให้พี่น้องผิดหวัง ผิดหวังเยอะอาจจะ คือบางคนอาจจะคำว่าผิดหวังหมายถึงว่าบางคนอาจจะ คาดไปสูงนะคาดไปสูง แต่เฮากับพยายามทำให้มันดีก็ทุกๆปีนะครับ ผมจังไดก็ รอติดตามรอติชม เพื่อเฮาสิได้แก้ไขปรับปรุง ให้มันถึงใจพี่น้องให้ได้หลายยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ฝากกดติดตามมาให้น้ำพ่อน้ำเนเด้อครับระเบียบวาทะศิลป์ครับฝากกดติดตามทางเพจระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจหรือของพ่อเอะภักดีพลลำนะครับ ขอบคุณครับ
เฮาก็มาเรียกน้ำย่อยมาเบิงเซิงหน้าฮ้านใต้หน้าฮ้านจากพระเอกของเฮา หล่อๆหน้าใสๆทั้งนั้นเลยค่ะ
จะมาขึ้นรถไฟโยโยจะมาขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วมีของ ถึงพี่จะเป็นคนประจำภาษาไปแล้วขอพี่ช่วยก่อนจับเด้อไปน้ำพี่บัวละน้องไปน้ำพี่บัวละน้องพี่บ่ได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวข้างนอกคนเดียวพาไปใส่แต่ได้หัวใจอายกันแน่นอนแต่ละนาที่เรื่องเลยพี่ แต่นาที่เรื่องเลยพี่นะพี่ขอสัญญา พี่ขอสัญญา แค่ ขอบคุณครับ เอาคนโสดอยู่ไหนคนโสดอยู่ไหน เอาฮันนี่เอายังเอาบอกกระโดดไปดอกที่มันสวยแต่ละน้องมางัดแต่ละน้องแต่ละน้องมีแฟนแล้วไปพี่เราไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสบายเอาบอกมากบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวสูงยาวอ่างหลากฟ้าโลกปากกันสาวออนซอนถ้าบ่เห็นอะไรยังลาวอ่อน แต่เราที่ขอเดินตัวก่อนแต่เราที่ขอเดินตัวก่อนเดี๋ยวนี้นะผมมีแฟนแล้วไปเราไปแล้วมีแฟนแล้วไปพี่